ออกมาแล้วแหมล่าสายตาหน่อยเดียวเหลือคู่ที่ขอกันมาทันทีมาดูที่ว่าคู่อภิมหาบิ๊กแมตช์ระหว่างในร่องน้ำแดงไอ้สิงห์ร้ายจากบ้านบางกุ้งปากท่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยพบกับเรือในร่องน้ำเงินตามเรือพรวัฒน์จากคลองกระเชนจังหวัดพิจิตรไอ้คู่นี้บอกเลยว่าเจอกันมาห้ามผ่านกันมาหลายสนามแต่ทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครกันแน่เพราะว่าทั้งคู่นั้นลูกเครื่องฝีไม้ลายมือจัดเจนกันทั้งคู่เอาเลยว่าไอ้ก้องนาวาพรพิพัฒน์พรพิพัฒน์ก้องนาวา
100 เมตรแรกผ่านไปคู่ขี้สูสีรุ่นนี้ก้องนาวาปากพระรองน้ำแดงพรพิพัฒน์จากพิจิตรอำเภอเมืองพิจิตรรองน้ำน้ำเงินคู่ขี้สูสี100 เมตรที่สองใครจะเอาใครจะอยู่ใครจะไปคู่ขี้สูสีกันแล้วพี่น้องเอาเลยเอามาดูดีจูจีกันแล้วก่อนข้อของฟันเนี่ยใครจะเอาชนะในเที่ยวนี้มาดู
โอ้ โหเหลือยังเท่ากันอยู่กลางนาวาในร่องน้ำแดงแล้วตอนนี้มีแรงขยี้เข้ามาพรพิพัฒน์ในร่องน้ำมันต่างคนต่างไปต่างคนต่างต่างคนต่างกันต่างคนต่างไม่มีไปกับใครเหลือที่ไปแล้วก็พูดเข้าเส้นชัย
คู่นี้มีถ่ายวิดีโอกันนิดหน่อยครับคู่สี ผลอาจออกช้านิดนึง ดู กันรอแป๊บรอวิดีโอจ้า